สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะวันนี้น้องฟ้ามีห้องใหญ่สวยมากๆเลยนะคะมาฝากทุกคนกันค่ะวันนี้น้องฟ้านำห้องที่สามารถนอนได้2ห้องนะคะ1ห้องน้ำแล้วก็ยังมีพื้นที่นั่งเล่นรับแขกให้ด้วยนะคะมาฝากทุกคนกันค่ะห้องนี้เป็นห้องของคอนโดเอสตาสะพานใหม่นะคะติดถนนใหญ่เข้าออกง่ายอยู่ใกล้ในส่วนของบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดเลยนะคะข้ามฝั่งไปซื้อของกินของใช้ได้เลยค่ะและยังใกล้ในส่วนของ BTS นะคะสถานีสายยุทธส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าสามารถเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ได้เลยค่ะห่างประมาณ 350 เมตรน้องฟ้าลองเดินดูแล้วใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นเองนะคะก็ถึงสถานีค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาชมห้องกันทีละจุดเลยนะคะว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะเชื่อว่าต้องถูกใจทุกท่านแน่นอนค่ะเพราะว่าภายในห้องนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะและในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะห้องนี้มีขนาดพื้นที่ใช้สอย 32 ตารางเมตรค่ะแบ่งออกเป็น 2 ห้องนอนนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นรับแขกให้ด้วยค่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นจากพื้นที่นั่งเล่นกันก่อนเลยนะคะภายในพื้นที่นั่งเล่นบริเวณกว้างมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะมีในส่วนของตรงนี้เลยค่ะโซฟาให้ค่ะ2ที่นั่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะและยังมีส่วนของ ตู้นะคะเก็บรองเท้าให้เรียบร้อยค่ะมุมนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะตกแต่งได้สวยมากเลยค่ะประตูเป็นแบบ digital door lock นะคะและก็ยังมีในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะล้างจานให้ค่ะมีในส่วนของ built-in ชั้นวางนะคะสามารถวางจานช้อนส้อมเครื่องครัวได้เลยค่ะและนะคะมีในส่วนของเตาไมโครเวฟให้เรียบร้อยค่ะและมีตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะถัดมานะคะมีในส่วนของทีวีค่ะให้ด้วยค่ะ1เครื่องค่ะ built-in ชั้นวางทีวีสามารถวางของได้เลยค่ะภายในห้องนี้มีแอร์ให้ด้วยนะคะ1ตัวค่ะทุกคนถัดมานะคะน้องฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอนกันต่อเลยนะคะห้องนอนแบ่งออกเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะแล้วก็ห้องนอนรองค่ะ ชมห้องนอนใหญ่กันก่อนเลยนะคะห้องนอนใหญ่มีประตูแบบปิดมิดชิดให้เรียบร้อยนะคะ ภายในห้องนอนใหญ่บริเวณกว้างมากๆเลยค่ะรับรองว่าอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนค่ะและวิวดีบรรยากาศดีที่สุดเลยนะคะทุกคนค่ะให้ดูบรรยากาศ ภายในห้องนอนมีในส่วนของเตียงขนาด5ฟุตให้นะคะพร้อมที่นอนค่ะตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะคะโทนสีฟ้าค่ะทุกคนค่ะ ถัดมานะคะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ค่ะและมีในส่วนของทีวีให้ด้วยนะคะ1เครื่องค่ะภายในห้องนี้นะคะมีแอร์ให้เรียบร้อยค่ะบรรยากาศภายในดีมากๆเลยค่ะกว้างสุดๆเลยและมีในส่วนของชุดโต๊ะเก้าอี้ให้แบบนี้นะคะเอาไว้วางคอมวางอ่านหนังสือได้เลยค่ะวาง กาแฟเช้าๆได้เลยนะคะทุกคนดูบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะชมวิวไปด้วยได้เลยค่ะทุกคนมีผ้าม่านกันแสง UV ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมาน้องฟ้าพาชมในส่วนของห้องนอนรองกันต่อเลยนะคะ ภายในห้องนอนรองก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคนค่ะ ภายในห้องนอนรองนะคะ ประตูจะเป็นแบบประตูกระจกบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอนเราสามารถเลื่อนปิดได้เลยค่ะ ภายในห้องนี้มีแอร์ให้ค่ะ1ตัวค่ะอยู่ด้านบนนะคะ และนะคะห้องนี้ก็กว้างไม่แพ้กันเลยค่ะทุกคนค่ะ มีในส่วนของเตียงนะคะ พร้อมที่นอนให้ขนาด 3.5 ฟุตค่ะ และยังมีในส่วนของกระจกแต่งตัวให้เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้ค่ะ มุมนี้สามารถนั่งทำงานได้เลยนะคะ วางคอมพิวเตอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ มีปลั๊กให้เสียบได้ตรงนี้ค่ะ มีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ทุกคนภายในห้องนี้บรรยากาศดีมาก และนะคะ เชื่อว่าต้องถูกใจทุกท่านแน่นอนค่ะ ภายในห้องนี้มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยค่ะ สามารถซักผ้าภายในห้องแล้วตากตรงนี้ได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ สุดๆเลย นะคะผ้าม่านกันแสง UV มีให้เรียบร้อยค่ะทุกคน บรรยากาศดีสุดๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าที่สามารถนอนได้ 2 ห้องค่ะ 1 ห้องน้ำและยังมีพื้นที่นั่งเล่นรับแขกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามด่วนๆเลยนะคะ ห้องมีจำนวนจำกัดค่ะ รับรองว่าปล่อยเช่าให้ในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ วันนี้น้องฟ้าต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ